ลืมอะไรกูว่าอยู่กูลืมเปิดหมุนอัตโนมัติ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Forsaken เกมดีประจำปีของเรานะฮะอ้าวเหมือนจะมีอัปเดตใหม่ด้วยแฮะ แต่ผมก็เล่นไปแล้วบางส่วนก็ผมได้ skin ใหม่มาด้วยก็
โตจอหน่อยก็จะมาแล้ว
อาจจะเป็น skin ที่มีชื่อว่า noli dot tds ไม่รู้ชื่อมันเขียนอย่างนี้หรือเปล่า แต่ผมเดาอย่างนี้เลย
ไม่โดยที่พวกเราไม่เหลือโดยที่พวกเรา
noli ผู้เล่าเรื่องมันเป็น skin ที่มาใหม่ล่าสุด
อ่ะนึก เอส
แต่ยุ่นกินไว้คือเทสโตนจอหน่อยผมเพิ่งไปทำมา ของเกาหลีเหรอ
โอเคครับได้ละ ตอนนี้อยู่กับรายการ
มีมิ้วหายไปไหน
มีมิ้วหาย
เยสดวง
มีมิ้วโดนลากแล้วเออ
มีมิ้วจะโดนอ้าวทำไมเซิร์ฟเต็มอีกอย่างเดีย
ทีนี้อัปเดตแล้วเหรอเนี่ยกูอัปเดตกูไม่ตกตาย รหัสอี
เนี่ยสาเหตุที่แนะนำเซิร์ฟส่วนตัวเพราะมันน่าจะปั่นกว่านี้ได้อยู่ มันแปลงฐานะได้มันเอาให้ดาบได้มันปั่นอยู่
ส่วนรหัสอีกันจะได้ของจอห์นบึ้มนะ
หายตัวนี้เงินหมื่นห้าละ
อันนี้มี
อ้าวว่าเซิร์ฟใครดีคุณคุณมิ้วเซิร์ฟใครดี
แต่ต้องใช้ กิมมั่ว จะเหลือแค่หมื่นเดียว
เซิร์ฟใครดีครับคุณมิ้ว
เซิร์ฟผมก็ได้นี่เซิร์ฟคุณอยู่
ไม่
ผมซื้อโยเซลไปอ่ะ
นี่ก็ได้นี่
งั้นเซิร์ฟผมไหมล่ะผมจะได้คุมเพราะผมทำเป็นอยู่แล้วมันปั่นอยู่ และเพื่อนผม
เอา
ไม่เดี๋ยว
แม่งพิมพ์เมียวในในในเซิร์ฟเวอร์เฉย
เอาเซิร์ฟรวม เอา เดี๋ยวไม่จำเป็นต้องเซิร์ฟสุดคนหรอกเพราะว่า เซิร์ฟรวมก็ได้
ขออนุญาตแป๊บนึง
เซิร์ฟส่วน
เยอะ
แล้วก็อีกอย่างคือมันสามารถทำอะไรได้มันมีหลักมันมีลูกเล่นเยอะกว่า
ไม่ ไปแทน คือเมื่อกี้กูเข้าอยู่ไอ้เหี้ยเกมหลุดไอ้เหี้ย แม่งไม่
เซิร์ฟมีเซิร์ฟตัวตัวมันสามารถไอ้นี้ได้มากกว่ามันเล่นมันเล่นลูกเล่นได้เยอะกว่า
ไม่กูจะเป็นกับบี้ฆ่าพวกมึงแน่นอน
คุณอยู่ดิเซิร์ฟผม เซิร์ฟผมว่างนะเข้ามาดี
สัญญา
มา
ไปฟอร์เซนไปกูควรจะเข้าเกมได้ไอ้เหี้ยเพราะเอาจริงๆคือแม่งไอ้เหี้ยไม่กู
มา จอยตามผมมาได้เลย
เราจะจัดการมัน
นี่ไปไปครับผม
อ่า
เดี๋ยว
นี่ลาช
ไม่ความฝันคือกูจะซื้ออี้ฉีไปฆ่าพวกมึงแน่นอนแต่กูเกลียดเรื่องเกเกสักไงกูอยากจะเล่นวัง
เอาปัดอีฉีโอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
แม่หนึ่งพันวินว่ะ
จริงๆกูจะซื้ออี้ฉีมาฆ่าพวกมึงแต่ว่ากูกูคิดว่าอยากจะได้วังเอ็กซ์มากกว่า
เอาไอ้มิวหายไอ้มิวหายไปไหน อ่าสแลชเชอร์มาดิ
เอาแป๊บนึงเอาแป๊บนึง
คุณเข้าเซิร์ฟผมมาสิเฮ้ยคุณเข้าเซิร์ฟผมมา
มามามา
เออแต่ผมอยู่เซิร์ฟแต่ผมกับคุณโปเขาอยู่เซิร์ฟไอ้นี่เลย
เซิร์ฟอะไรวะ
อยู่ซึ่งนี่เออได้
เซิร์ฟตัวกูเองแต่ว่าอันนี้เป็นเป็น private นะเพราะว่ามันจะได้เล่นลูกเล่นได้เยอะหน่อย
ตัวมันไม่สนุกเลยนะเว้ยเพราะว่าแบบมันไม่ได้แบบมีได้ของอะไรอย่างนี้ด้วยไง
แต่เอาตามจริงคือกูไม่ได้สนของมาเป็นชาติแล้วเอาตามจริงนะ
คือผมต้องการจะได้ซื้อตัวเพราะว่าจะมี
จะไปเสริมขอน
moment ปั่นๆเล่นกับเล่นวิ่งหนีกับไล่ฆ่าก็หนี
โอ้ เจโป
แต่เอาตามจริงเนี่ยยอมรับเลยว่า เออสส่วนตัวมันก็อันนี้อยู่ เล่นได้หลายลูกเล่นอยู่
นั่นแหละ
รู้จักไอ้โหมดนี้เวลากัดเซียงเกอร์ของดาวเดย์แหละ มันสามารถทำได้ด้วยนะแต่ว่าในนี้แต่เป็นเป็นเวอร์ชั่นให้ดาบก่อนนี่เอา เด็ดกาก
ไม่การที่มึงเล่นกับพวกกูคือ กูจะเล่นมีมการเมืองแน่นอนเพราะฉะนั้นระวังกู
ไอ้โปอย่าคลิป
ด้วย
คลิป
คลิปบินคลิปบิน
เซฟ
เต้เต้เต้ตอนนี้
คลิป
แต่อีเลียไป
คลิปบินได้เดี๋ยวว่าเห็นโป
ไม่ไม่กู
อย่าหาเล่น
ไอสัตว์เดี๋ยวกูพยายามเพื่อนกูพยายามกูพยายาม
โยดนึกถึงคลิปนึกถึงคลิปด้วยเพื่อนอัดใหม่ไม่สนุกเลย
เออ ได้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 แป๊บนึงเดี๋ยวกูขอไปเซ็กตั้งค่าแป๊บไอ้เหี้ยแม่ง เหี้ยสกินวางเอ็กมันก็กูนะไอ้เหี้ย ยังไงก่อน
เดี๋ยวกูกลางน้ำใจเอาก็ได้
เพื่อนไป เย่กูเป็นเจสันที่สุดในโลก เป็นเจสันได้แค่ อยากเย็ดตู้
โอ้ คลิป ต้องให้เตือนกี่รอบถึงจะจำเนี่ยคลิป
อืมใช่ใช่ใช่ใจเย็นนะคุณปูเพราะว่าวันนี้เรามี Daddy ผมคือ Daddy เจ้าของช่องนั่นเองแล้วก็มียูริยูริอัลฟาหรือเฟรมบอยประจำดิสแล้วก็ ปูหรือหมาป่าแห่งเดียวดายประจำดิส
สวัสดี
ครับเดียวได้แต่
ไม่อะผมเรียกว่าเกย์แก่ฉันเรียกเกย์แก่ดีกว่า
โอ้โหเกเก่งป้า ไม่ไม่อย่าพูดชื่อยายยายกูในในคลิปนะเจียนะ
คนชื่อนั้นเขาก็มีอยู่เยอะแยะไป ไม่ต้องห่วง
ยังไง เออตะกี้คือกูจะ
ส่วนถ้าใครชอบเมโลดก็ เรื่องมึง
ใครบอกชอบเบงหลอดไว้ไอ้เฮียกูงง ไม่เดี๋ยวกูเข้าเกมแป๊บนึง ตะกี้แม่งเหมือนกูเข้าอะไรสักอย่างแล้วแม่งเหมือนไอ้นี่ กูอยู่คนเดียว เหมือนไป
คุกกี้ค่อยอร่อย แต่คุกเกย์อร่อยกว่า
ระหว่างปูเข้าเกมก็ระวังกูเผลอหลุดคำหยาบคำสบถคำหาอะไรก็แล้วกัน
เอาว่าคนดูก็ ใช้จักรยานในการรับชมนะคะ
ใช้จักรยานในการรับชม
ไม่ไปจากไอ้ห้างไป
คนคนโปร
จักรยานขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปล้อหลุดก็จักรยานรถทาง
จักรยาน ไป จักรยาน
ล้อหลุดเย่เย่เย่ ไม่เกยกูเห็นเจสันเดินมุงวอล์กนั่นแหละอันตรายสุดละ
จักรยานขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปล้อหลุดจักรยานเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ยังไง
จักรยานกูว่าเองมันยังไงกูวะ แยกกูเห็น
เข้ม แปะคำเตือนไว้ต้นคลิปไหมว่า แหม คลิปนี้มีคำหยาบโปรดใช้จักรยานการรับชม
โคตร เธอ เธอคิดมีคำหยาบโปรดใช้จักรยานในการรับชม
เอาจักรยานตั้งไว้แล้วไปดูกันเลย
เอ็มยังไม่ตายเลยทำไมไม่มาให้พิซซ่าเลยวะ
ไอ้ดอนฟังกูนะเริ่มเต็มเลยแต่
มันก็เข้ามาเมื่อกี้
เต็ม
หาเซิร์ฟคนน้อยๆไม่เพื่อน
ไปก็ได้ไปไปไปกล้าไปหาเซิร์ฟใหม่กันเซิร์ฟใหม่
แต่ถ้ามีหนึ่งคน
เซิร์ฟคนน้อยๆไม่ก็เซิร์ฟส่วนตัวมีอยู่สองอย่างอะ
เดี๋ยวเราเข้าไปอะไรกันเลย
ๆอัดคลิป
หาที่มีหนึ่งคนดิหาที่มีหนึ่งคนไปเล่นเซิร์ฟที่มีหนึ่งคนอ่ะแล้วก็ไปลุยไปเล่นกันข้างใน
วิ่งกันตายแน่นอนบอกเลยงานนี้
บอเลยมันจะแหกปากแหกปาก
เอาตาม กูเข้ามา
ได้เล่น
ตะกี้นี้
มาน้อยหรือแบบน้อยหนึ่งสองคนอ่ะแล้วก็ไปเจียมเว้ย
เกม
มันสนุกด้วยอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวให้ยูริเข้าชื่อมา
ไม่เริ่มจากผมเลย
เอาให้คนเดียวหรือ
รู้ไหมเพลงอะไรผมชอบที่สุดจักรยานสีแดง
ที่ การดูว่าอย่าพูดคำอย่าทำหล่นใหม่อย่าทำ
จากกัน ขี่ไปโต้รุ่ง
ไปแต่อย่ากัน ไป
เจอแล้วเข้ามาเลย
ไปไปเชิญครับมามา พวกเองต้อง ไม่
ผมได้ skin
จดจำไว้ครับว่า
แล้ว ราคาหนึ่งร้อย
Forsaken ได้ทำให้พวกเราได้นึกถึง
ก็อย่าใช้ skin ไอ้กาชาโปนกับไวฮันนะ เพลงลิขสิทธิ์
ไม่เพลงของแฮกบอกไม่มีลิขสิทธิ์แต่ของกาชปูนมีลิขสิทธิ์
ไม่อย่าร้อง ไม่ ไม่อย่าร้องเพลงดีบ้านตอนมึงเล่น Forsaken นั่นแหละกูเตือนไว้อะ
เพลงกาชปูนมีลิขสิทธิ์เพราะมันเพลงนี้
ต้องเรียนเปิดลูกตัวมาร้องเลย
มันคอมพาร์ตไงมันติดคอมพาร์ต
เฮ้
คอมพาร์คนั่นแหละ
ไม่เจ
แน่
ไม่เคยอาจูเซเลไอเซดีบุยไกกุ้งกิ้งกัง
ปาชี่อ่ะ
นะครับคุณโอ้
กังกังกัง
สัญญากูพูดอะไรนะ
เนี่ย มีเพลงนั้นที่อย่าร้องนะเพลงเนี่ยเราจะทำตามสัญญา
ไม่ไม่ไม่เราให้เลยเพลง
ไม่อะเรา
เพลงนั้นห้ามร้องไอ้เหี้ยตาย
ง่า กู กวนกูกัง
ใจเย็นใจเย็น
กิ่งกังกุ้ง
กูไม่ร้องหรอกกูจะร้องจะไม่ไม่กูจะร้องหาเรื่อยเหิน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 
กังกังกุ้งกัง กุ้งกุ้งกุ้ง
นั่นแหละกูร้องอย่างนั้น
เอสเอเ
แน่นอน
ได้เป็นน้ำว่าไงเหรอ
เออาได้โซฮาเตแอเดเดเด
ปาโปแห่งเดอะตูด นามว่าเลยเหรอปาโปแห่งเดอะตูด
จะมาได้หรอ
โอ้เจ็บ
วันนี้เราจะมาสังหารคนกัน
ไม่รู้จะแอบ
มันนี่เรื่องจริง เรื่องของเธอ อะไรเยอะแยะอีก
น้องตามหา
เพื่อนกูเอง นั่นโนรี่หรือคิดไปเองวะ อ๋อวันเอ็ก วันเอ็กสกินเหมือนโนรี่เลยแล้วไอ้ดอกไอโปอยู่ไหนเนี่ย
มีของบ่อย
ฮัลโหลปูยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เปล่า
อยู่อยู่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเข้ารอบ ตะกี้แม่ อย่าพลาดคือ การที่ไอ Discord เด้ง ไปออกเก็บ
ไม่มีใครเห็นผมแน่นอน
ไม่ผมผมกะว่าถ้าผมได้วันเอสเมื่อไหร่คุณจะตายอย่างแน่นอน
เฮ้ยเกตกูไปแล้วไอ้เหี้ย
วันเอส
ไปแล้วเกตกู
เจ็ดเจ็ด เกสไปแล้วเหรอตายเรียบร้อย
ถั่วต้มฮะ ปางตายแล้ว
ไม่ถ้าเจอเกสก็บอกว่า คุณเก็ตก็ยัง
มุกจางไรเอาไปศูนย์คะแนน
โอ้โห
มุกอย่างไร
ไอ้
ฟังทีเทศกาลไวฮันกันหมด เข้ามาดิ
เกสที่
ฟันแม่ง
ว่าผู้เยี่ยมชม
ไม่โดนด้วย
แต่ว่าผมไม่ได้เยี่ยมครับผมตรวจเลย
หลบหลบได้ไว
และใช่ครับ
ตัวเจียวบางทีนะนะคนโป
และใช่ครับผมเป็นตำรวจ
มีเพลงอีพิกเหรอ
นั่นแหละอีพิก
ระยะไกล
ไม่ตายระดับ
โอ้ย ลืมไปเปิดฟันนี่แรดดออยู่กระเด็นไปไกลสิบกิโลเมตรเลย
เรียบร้อยครับ บอกแล้วแหลกจอมันมันมาตรฐานดีมาก ดีจน ไม่
อืม <laughs> ทำไมหลังมึงเป็นยาธาตุน้ำขาวอะ ฮัลโหลคุณ ทำไมหลังคุณเป็นยาธาตุน้ำขาวอะ คุณมิวยังอยู่ไหมหรือเน็ตหลุดไปแล้ว ฮัลโหลคุณมิวหลุดไปแล้ว ไอ้มิวหลุดไปแล้ว
ระลึกไว้เสมอว่าปูจะเข้าเกม ที่ผ่านครับเพราะว่าเกมหลุดตลอด
หลุด กูเดาออกไอ้เหี้ยกูเห็นอยู่แล้วน็อตเฟราโตนี่ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอวะ
ให้ระลึกไว้เสมอครับโอ้วายวีดาวีวายวาย
เฮ้ยลิขสิทธิ์ระวังเรามั่วๆไว้
อย่าอย่าร้องมั่วๆครับจงร้องมั่วๆซะ อย่าจะร้องเพลงแต่ร้องไม่ได้ ลิขสิทธิ์ เกมมันแรงอยู่เกมเกาหลีอะ
เพิ่งเห็นว่าหน้าของไอ้มาติเออร์วันเอ็กมันเหมือนไอ้นี่เลย มันเหมือนกับบี้เลย
ไม่นะ เฮ้ยไม่ไม่ กัปปี้หน้ามันจะหน้ามันจะเหมือนพี่โตหน่อย แต่ไม่ใช่พี่โต
พี่โตหรือบางโตเอาให้ดีไอโป
เด้อฟ้าเขาโต
มาเดินแบบที่
บางโตหรือเปล่า
สรุปว่าช้างนี่ดูไม่ดีเย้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  โปรดระลึกไว้ครับ เทจะพาเราตายกันหมดไม่ครับกูเนี่ยจะเป็นตาย
คุณโปเราดูในในหน้าหน้าจอคนตอนนี้ดิ ฮัลโหลโปโดนดีใช่ไหม กูว่า
ไม่ไม่รู้ไหม ผมอยากจะร้องเพลงหนึ่ง
โหลดใช่ไหม
ใช่ครับอยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งอะหัวร้อนเลย
เธอมาทำให้ฉันเป็นเกย์ ไม่ให้ฉันมา
ไม่ มันหลุดจนกูอยากจะลบแอปบางแอปอะแม่งหลุดบ่อยเกิน
คุณยูริผมสัญญาผมจะอัดตูดคุณแน่โอ้เป็นน้องประตู
นอสเฟราโตสเนี่ยเหรอแล้วคนชื่ออะไรล่ะในเกม
จะ
อีสามศูนย์
รอสับ ใช่ครับผมคือจี
อีสามศูนย์
ที เอ San Andreas
เดเลสกี้ดอทบี
อีอี เดี๋ยวนะตอนอีสามสิบนี่น้องมึงเหรอ
ใช่ก็ไอ้ก้าไง
อ๋อโทษทีพอดีกูปฏิเสธไปเพราะนึกว่ามึงขายวะตอนแรก
ก้าน็อตฟอรันตูอือหือใครได้เป็นนะอีเราถึงจะได้เป็นแฮะเราต้องศึกครั้งใหญ่แน่นอน
ไม่ระวังด่าว่าไอ้ แน่นอนครับ
นอสเฟราโตโนเฟราตอส
ก็คือหนึ่งแรกเตอร์
โอ้โหเหี้ยอะไรก็คือ
ฝ่ายคน
กู ไป กูลบแอปบางแอปแล้วน่าจะเล่นได้อยู่ แต่ถ้าไม่ได้อีกคือ
ว่า
ผมจะร้อง
เจี๊ยบเลย
เช่น
โอ้เนี่ยทุกคนคนดูครับเนี่ยเนี่ยดูดูดู มีคนรอชื่อ
กูได้เพลงแล้วไอ้เหี้ยไปด้วย
จนจำไว้ครับ แม่งถ้ากูหลุดอีกเพลงโปรดพิงหินเหนือไฟแม่งเลยแต่กดลิขสิทธิ์นะ
ปล่อยเตงไม่รอดเธอไอ้เหี้ย
ถ้าเข้าเกมได้แม่งจะดีใจมากถ้าไม่ได้กูร้องเพลง โป่งหินเหล็กไฟเวอร์ชัน
วิ่งตี
นั่นแหละ อืม ไอ้พี่สู้ไม่ได้เออ ใช่ไหมบอกไม่ได้
ปางตายกันนะกู
จะตายไม่ไม่ตายเพราะฆาตกรตายเพราะลิขสิทธิ์
<laughs> โอ้โหไอ้ไอ้เหี้ยเสียงระเบิดของแท็บแม่ง
อืม นั่นแหละการตายที่สุดคือการตายที่ดีที่สุด
ทีนี้เหลือแค่เราสองคนแล้วว่ะไอ้เต้
มันจะเหลือแค่ว่ากูคนเดียวมากกว่า
ฝันไว้ก่อน
รู้ไหม
ลบ จังหวะ ไม่ต้องรีบเลย เดี๋ยวท่านจีนี่ หลอกล่อได้นิดนึงให้เพื่อนกูได้ตังค์วะ หลอกล่อได้อยู่ <laughs> โดนระเบิดไปหน่อย เอาว่าไอโปสามารถเล่นได้แล้วใช่ไหม จะบอกน่าโดนอีกแล้ว
หัวอุ่นๆเลย หัวอุ่นมาก ไม่อยากจะร้องเพลงด่ากับบี้อ่ะไอ้กับบี้มึงทำให้กูดูแย่
แต่เมืองไทยกูดูแย่นะไอโป
กูไม่รู้
แล้ว
หัวร้อนแบบไม่เคย
แล้วมึงโหลดอยู่นะ
มาก่อน
ไม่ ไม่ไม่ก่อนเล่นเกมมึงช่วยนับสถิติการหลุดของกูด้วย
สิบรอบ
หนึ่งร้อย
เออดีมาก อยากจะร้องเพลงปรุงหินไฟ
เอ
แต่กูร้อง
อ
สิบรอบ
อยากจะร้องเพลง
ทำไมกูหลุดรูดแบบไม่เคยเป็นมาก่อน
เฮ้ยมีคนละเจสันอันนี้
ทำไมเธอมาทำให้ฉันเป็นเกย์
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัว
เอาว่าโปรดูเอาแล้วกันว่ากูทำอะไรกับมึงอยู่
ใจเย็น มึงกำลังจะถีบกูใช่ครับขอบคุณถีบกูเยอะๆเลย
กูจะทีบมึง
กูโม
อืม
คนถีบกูอะ โห Discord ด้วยพอโมโห Roblox ด้วย
ไอโปรโหลดอีกแล้วเหรอ
กู ว่าจะใช่กูว่าใช่ กูว่าอาการ
นี่แบบโหลดตอนเกมเริ่มเลยนะ
ไม่อาการเก้งหูหกกังเงือบเบื่อ น่าจะใช่ครับ
ซ่อนเนียนๆมันตรงนี้แหละไอ้สัตว์ ไปไม่โดน อัพรีวิง
ระเบิดให้แล้วรีบจัดการซะ
ยืนไว้เป็นไอ้นี่ดีกว่าจุดหลอกล่อได้อยู่ แต่เมื่อกี้ไม่งตัวปลอมดีกว่า
การเร่งด่วนโน
โอเคจะทำลาย ป้องกันตัว ป้องกันตัว ฮัลโหลดอน ไม่หวานเอาด้วย แต่ไม่น่าหมดแต่ไม่น่าหมด
ใครรู้ที่อยู่ไทโทโกะ มีใครรู้ที่อยู่ไทโทโกะไหมกูจะบุกไปหามัน ถามมันว่า เกมมีทำมาจากไทเทเนียมเหรอ มึงบ่อยเกิน
ไอ้เหี้ยแม่งต่างฝ่ายต่างฆ่ากันไม่ตายด้วยตอนแรก
อาฆ่าไม่ตายแต่กูตายก่อนคนแรกเลย
มึงไม่ได้ตายมึงมึงหลุดคาเกมฮะมึงหลุดคาเกมเลยไอ้เหี้ย
ตะกี้ นั่นแหละ
มึงหลุดคาเกมเลยไอ้พวง
นั่น ไม่พวกที่ได้โมเมนต์นะ เกมบ่อย สุดในโลก
ไอ้พวงเอ้ย
กูจะยัง
รู้จักนะพวงไหมอะนะพวงของเนี่ยชอยอะ
อืม
ตำรวจหน้ามาน่ะ
แต่ประเด็นคือมีปู่กูได้อีกเหี้ย
มี
<laughs> แสดงว่าปู่มึงนี่ชื่อโหดใช้ได้นะนึกถึงนะพวงอยู่ทุกรอบเลย
อืมหัวร้อนเลย หัวร้อนไอ้
ไอ้ปูหัวร้อนเพราะหลุดก่อนนี่แหละไอ้สัตว์ไม่น่าจะใช่หัวร้อนเพราะกู
อืม กูว่า Discord มันน่ากูว่ายังไง กลางคัน
อย่าพูดคำหยาบ
อืม
มาดูการแกล้งของผมไหม
แล้วผมพูดไปเยอะแล้วไง
วันนี้มีคนอยากจะดูการ
กูเลยบอกไงว่า
เอา
แน่นอนวันนี้มี
พยายามไม่พูดนะ
ไม่ขึ้น
แค่สองรายการที่จะดูรายการผม
ถ้ามีหยาบปัจจัย
พวกคุณคิดว่าพวกคุณจะหนีผมได้เหรอ ไม่ไม่ no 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 ไม่มีทางหนี
โปรดใช้จักรยานในการรับชมก็บอกมึงแล้วไอ้สัตว์
ไอ้โปรด
ไอ้ skin นี้ชอบเสียงเลยเว้ย
โปรดใช้สติปัญญาที่
อยู่มาบอกว่า skin นี้ไม่แหกปากรอบเวลาไม่
อยู่
ถ้าเกิดแก๊งควายมาด่าคลิปนี้กูจะวิดพื้นให้ดูเลยไอ้สัตว์
และเป็นตอนหรือไอ้ดิสคอร์ดบุตร
ถ้าเกิดแก๊งควายมาด่าคลิปนี้ก็นะครับ
โอ้มึงทำเลย
<laughs> ถ้าแก๊งควายโรบอทมาด่าคลิปนี้ก็ ขอให้บ้านแทบไฟไหม้ฮะ
ได้
โอเกมหนีเลยเหรอ
ได้ครับ กูไม่ได้ออกเกมหนีเพื่อน เกมมันหนีกู
บัก ไม่ได้ออกเกมหนีพอดีว่าหน้าจอบัก หน้าจอบักก็เลยออกก่อน
Next act! Places, people, the stage is set! Please take a seat! Hey you, we don't need you around! I've seen stuntmen take more hits than you have! Please take a seat!
เอาว่าคุณโปเล่นได้ยัง หรือว่าหรือว่า
พักก่อน
ในเกมบอกว่าพ่อมึงเกินไป
ด้วย